ก็ก่อนจะไปนะคะ พวกเรา MOOMA แบนด์นะคะ ขออนุญาตฝากเพจฝาก Facebook นะคะ Instagram TikTok นะคะ MOOMA แบนด์นะคะ MOOMA นะคะ ขอบคุณนะคะ
ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคอนเสิร์ตของ MOOMA แบนด์นะฮะโอ้โห
ค่ะ
สิ่งที่สวัสดีครับ
ครับผมโอ้โหสนุกมากๆเลยนะฮะ
ครับผม
โอ้โห ยืนดูอยู่แบบนี้ครับ
ใช่ครับ
เลยนะครับผม
อีกนิดเดียวนะฮะทีมงานดาวก็จะมาแล้วนะครับทีมงานวันนี้คนเยอะมากเลยนะฮะระวังด้วยแล้วกันนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สนุกมากเลยนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ มูมาแบรนด์ ฝากติดตามกันได้นะฮะทั้งเพจ Facebook แล้วก็ TikTok นะฮะ ก็อีกนิดเดียวนะฮะทีมดาวจะขึ้นแล้วตอนนี้กำลังเข้าห้องน้ำอยู่ โอ้ยคนเยอะมากๆเลยนะ การจราจรติดขัดแล้วนะครับผมใครที่จะพ่นเข้ามาก็ อยู่ตรงนั้นก่อนนะครับเดี๋ยวรอ
อะไรหมดนะ
มุด
ใครที่จะเบียดเข้ามานะครับผมก็ จอดตรงนั้นแหละ
จอดตรงนั้นจะเพิ่งเข้ามารอมูทีมกันดาวให้จบก่อนแล้วกันนะครับ
ข้างในนี่แน่นไปหมดแล้วนะครับ ล้นออกมาข้างนอกกัน
วัยรุ่นโคราชเยอะมากเลยนะฮะ เยอะกว่าพี่มนต์แคนในเมื่อวานที่พี่มนต์แคนมา
ครับผมโอ้โหวันนี้นี่ เยอะกว่า
คือเมื่อวานนี่มีทุกเจนเลยนะฮะ พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะมาแบบ ไม่รู้นะครับผม แล้วคืนนี้ไปเปลี่ยนจากนี้ไปไหนต่อกันฮะเนี่ย